สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ พาเพื่อนๆมาดูพิทูเนียที่เราเพาะกันไว้นะคะ อันเนี้ยกระถางเพาะ เนี่ยเราไม่ได้แยกต้นมันเลยไม่ค่อยโตเนาะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วที่เราแยกแล้วเนี่ยแยกเนี่ยมันโตขึ้นมากเลยนะ เนี่ย เนี่ยมันต่างกันเลยนะ เนี่ย รอสักอีกสักประมาณอาทิตย์ฝ่าๆเดี๋ยวเรามาแยกใส่กระถางกันนะคะ เนี่ย มันโตเร็วมากเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยถ้าแยกแล้วมันโตเร็ว ถ้าไม่แยกนะเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวเองนะเพื่อนๆเห็นไหม รู้สึกมันมันโตช้าเนาะเพื่อนๆพิทูเนีย แต่สักอีกสักพักหนึ่งเนี่ยถ้ามันได้โต มีใบจริงสักสี่ห้าใบเนี่ยมันก็จะโตไวแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอานมรสผสมน้ำ รส มันก็จะทำให้โตไวกว่านี้เนาะเพื่อนๆ เนี่ยพาเพื่อนๆมาแอปอัปเดตดูว่าเป็นยังไงมั่งที่เราเพาะกันไว้ แล้วถ้าเราย้ายลงกระถางแล้วจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ สวัสดีค่ะ